Good afternoon, student. Good afternoon, student. เอาไม่มีใคร say good afternoon ครูเลยเริ่มแล้วค่ะ Hello ได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับ
เออ Good afternoon. Good afternoon. Okay, how are you today? How are you today? สบายดีไหม I'm อะไร Very good. I'm fine. โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อนะคะ เห็นสไลด์ที่ครูโชว์ขึ้นไหมคะ เห็นไหม
เห็นครับ
อ่ะ ฟัง
ครูครับมีคนขอลิงก์เหรอครับ
นะคะ มีคนขอลิงก์ในไหนคะ
ไลน์ป.3
ในไลน์ป.3 เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวครูเลื่อนดูก่อน เดี๋ยวเขาจะมาขอลิงก์ ฮัลโหล ใครเข้ามาใหม่คะ อ๋อ นันทิดา Good afternoon. Good afternoon เชอยัง Good afternoon teacher ยังคะ นันทิดา
Good afternoon teacher.
Very good อ่ะ นักเรียนดูเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มเรียนละ อ่ะ มาดูเดี๋ยววันนี้ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้ this is กับ that is อ่ะ มาดูการใช้ this is กับ that is ว่าใช้ยังไง This is จะใช้กับสิ่งของที่อยู่ใกล้เรา ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์คำว่าคำนามเอกพจน์ก็คืออะไรก็ตามมีแค่เท่าไหร่หนึ่ง มีแค่หนึ่ง ปากกาหนึ่งแท่ง ยางลบหนึ่งก้อน ส้มหนึ่งลูก อะไรอย่างเงี้ย นี่คือหนึ่งนะคะ That is จะใช้กับสิ่งของที่อยู่ไกล ใช้กับคำนามเอกพจน์เหมือนกัน เอาง่ายๆก็คือ this is สิ่งของที่อยู่ใกล้ that is สิ่งของที่อยู่เป็นยังไงคะ มีคนตอบไหมอยู่ไกล
ไกล ไกล
มาดูภาพให้ชัดเจน มาดูภาพนี้เห็นป่ะ นิ้วเขาชี้ใกล้ลูกแอปเปิลแสดงว่ามันอยู่ใกล้หรือไกล
ใกล้
Very good
ไกล
อยู่ใกล้ ก็จะใช้คำว่า this is นักเรียนออกเสียงตามครูก่อน this is
This is
ถ้าอยู่ไกล จะใช้ ก็คือนิ้วมือเราอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลกับผลแอปเปิล
อยู่ไกล
อยู่ไกลออกเสียงตามครู that is
That is
that is
That is
มาดูเนาะเอาใหม่เดี๋ยวย้อนกลับมาตรงเนี้ย this is อยู่ใกล้เอาพูดตามคุณครู this is อยู่ใกล้
This is อยู่ใกล้
ชนะพล this is อยู่ใกล้
This is อยู่ใกล้
คนอื่นปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวคุณครูถามทีละคนดีกว่า this is อยู่ใกล้ชนะพล
This is อยู่ใกล้
That is อยู่ไกล
That is อยู่ไกล
เอาใหม่ชนะพลพูดเอง
This is อยู่ใกล้
ค่ะ That is
That is อยู่ไกล
very good คนต่อไปชนะชัย ชนะชัย ชนะชัยเห็นไหมคะ ชนะชัย hello
เห็นครับ
โอเค this is อยู่ใกล้ พูดตามคุณครูก่อน This is อยู่ใกล้
This is อยู่ใกล้
That is อยู่ไกล
That is อยู่ไกล
พูดเองค่ะหนึ่งรอบ
This is อยู่ใกล้
ค่ะ That Hello that is อยู่ไกล ชนะพล
Is อยู่ไกล
Very good ต่อไปมนัสนันมนัสนันพูดเลยค่ะ This is อยู่ใกล้
อยู่ใกล้ This is อยู่ใกล้ That is อยู่ไกล
อีกหนึ่งรอบจ้ะ
This is อยู่ใกล้ That is อยู่ไกล
Very good ต่อไป นันทิดา นันทิดา This is อยู่ใกล้
This is อยู่ใกล้
That is อยู่ไกล
That is อยู่ไกล
Very good อีกหนึ่งรอบหนึ่งรอบ พูดเอง
This is อยู่ไกลเอ้ยอยู่ใกล้
ค่ะ
That is อยู่ไกล
Very good ต่อไป สุรเชษฐ์ Hello สุรเชษฐ์ This is อยู่ใกล้
This is อยู่ใกล้
That is อยู่ไกล
That is อยู่ไกล
ดังๆ
This is อยู่ใกล้
That is
That is อยู่ใกล้อุ๊ยอยู่ไกล
มีใครยังไม่ได้พูดเมื่อกี้คุณครูเรียกผู้ดิษ Hello ผู้ดิษ
ครับ
ค่ะ This is อยู่ใกล้
ครับ This is อยู่
อยู่ใกล้ That is อยู่ไกล
This is That is อยู่ไกล
หนึ่งรอบพูดเอง
โอเค That is อยู่ใกล้
That is อยู่ไกล
That is อยู่ไกล
This is อยู่ใกล้
This is อยู่ใกล้
Very good มาดูนะ เห็นไหมสังเกตภาพ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนิ้วมืออยู่ใกล้ ใช้คำว่า this อะไรคะ
This
This is
ใช้คำว่า this is
is อยู่ ใกล้
จ้ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นิ้วมืออยู่ไกล ใช้อะไรคะ That
That is
that is มาดูภาพปุ๊บเห็นไหม
อยู่ไกล
อันนี้นิ้วมืออยู่ใกล้หรืออยู่ไกล
อยู่ไกล
อยู่ไกล
อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล
อยู่ไกล
อยู่ใกล้เนาะ
ไกล
ใช้ this is หรือ that is
This is
คำที่หนึ่งหรือตัวที่สอง
This
ใช้คำว่า
คำที่หนึ่ง
this อะไรคะ
This is
ออกเสียงตามคุณครู This is a sandwich
That is a sandwich.
ทีละคน ชนะพล This is a sandwich
นะครับเสียง
ปิดไมค์ปิดไมค์เดี๋ยวครูเรียกทีละคนเนาะ ชนะพล This is a sandwich
This is a sandwich.
ผู้ดิษ
ครับ
This is a sandwich
This is a sandwich.
สุรเชษฐ์
This is a sandwich.
มนัสนัน
This is a sandwich.
ชนะชัย
This is a sandwich.
Very good ต่อไปนันทิดา
This is sandwich.
A sandwich.
Very good เก่งมากเลยต่อไปภาพต่อไปนิ้วมือนี้มันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลคะ นิ้วมืออยู่ใกล้อยู่ไกล
อยู่ไกล
ใช้อะไรใช้อะไร
That
Very good ใช้ that is ออกเสียงตามคุณครูเนาะ ชนะพลก่อน This I saw that is a donut.
That is a donut.
พูดดิ
That is a donut.
ค่ะ ต่อไปสุรเชษฐ์
That is a donut.
ชนะภัย ชนะภัย ชนะชัยสิ โอ้เรียกผิดอีกแล้ว ชนะชัย
That is a donut.
Very good ดูสำเนียงเป๊ะมากเลย มนัสนาน
A donut.
ต่อไปใครคนสุดท้ายนันทิดา
That is a donut.
Very good มาดูภาพต่อไปทุกคนเก่งมากเลย ต่อไปภาพต่อไป อันนี้ใกล้หรือไกล
ไกลครับ
ไก่ ครับ
Very good ไกลใช้คำว่า this is หรือ
ไก่
that is
That is
Very good that is ต่อไปมนัสนาน That's อุ้ย sorry
That is a cat.
sorry That is a cap. That is a cap.
Is a cat.
โอเค very good ต่อไปนันทิดา
That is a cat.
That is a cat. Very good สุรเชษฐ์
That is a glass.
Very good ชนะภัย ชนะชัยครูเรียกชนะภัยอยู่เรื่อยเลย sorry
That is a cat.
Very good ต่อไปชนะพล
That is a cat.
ผู้ดิต
That is a cat.
Very good everybody very good ทุกคนเลย excellent ให้เลยวันนี้ ต่อไปคำข้อนี้ใช้ this is หรือ that is
This is
เพราะว่าอะไร นิ้วมือมันอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ใกล้
นิ้วมืออยู่ใกล้
ไก่
ออกเสียงตามคุณครู This is a skirt.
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 Is a cat.
Very good.
โอ้มันมาทำไมน่ะ
This is a cat.
โอเค stop ปิดไมค์ชนะภัยไอชนะชัย เรียกผิดทุกรอบ
หนูไม่ได้ยินเพื่อนพูดเลยเมื่อกี้อ่ะ
โอเค ฟังคุณครู This is a skirt. ได้ยินไหมได้ยินครูไหม This is a skirt. Hello ชนะชัย
This is a skirt.
Very good สุรเชษฐ์
This is a cross.
Skirt, skirt, skirt. เอาใหม่ This is a skirt. Hello สุรเชษฐ์ได้ยินครูไหมคะ This is a skirt.
This is a cross.
Skirt, skirt.
ชนะพายเอยชนะพล
This is a skirt.
Very good. Put it.
That is a girl.
This ลูก This is เอาใหม่ This is a skirt.
This is a girl.
Very good. ต่อไปมนัสนาน This is a skirt มนัสนันเสียงเบานะเราวันนี้อ้าวต่อไปนันทิดา
This is a skirt.
Very good. สรุปแล้วนักเรียนเข้าใจการใช้ this is กับ that is ไหมคะวันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ
Very good. สรุปว่าถ้า this is แสดงว่าสิ่งของสิ่งนั้นต้องอยู่ใกล้หรือไกล This is
ใกล้ใกล้ ใกล้
Very good. อยู่ใกล้ ถ้าสิ่งของนั้นอยู่ไกล เราใช้คำว่าอะไรนะ
That is
That
ดับ
is. Very good. เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิม คุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัด กี่ข้อเนาะ1 2 3 4 5 6 7 7 ข้อนี้ เดี๋ยวครูจะส่งเข้าในไลน์กลุ่มให้เราอีกหนึ่งครั้งเนาะ เสร็จแล้วให้นักเรียนทำสามารถพิมพ์คำตอบลงในใบงานชิ้นนี้ได้เลย ใครเสร็จแล้วค่อยออกจากห้องนี้ไป ถ้าไม่เสร็จก็ให้อยู่เป็นเพื่อนครูจนกว่างานชิ้นนี้จะเสร็จ understand เข้าใจไหมคะ โอเค เดี๋ยวส่งงานให้ในลิงก์ในกลุ่มไลน์นะคะ